พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของบริษัท เวสปิอาริโอ จำกัด ผู้จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์เวสป้าและ พี อาร์ จี โอ ในประเทศไทย ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ได้มีการแจ้งข่าวและนัดหมายสื่อมวลชน ไปร่วมงานแถลงข่าวแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อใหม่ล่าสุดของเมืองไทยอีก สอง ยี่ห้อ ประกอบไปด้วย Aprilia และ Moto Guzzi โดยจะมีการแนะนำอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo สองพันสิบหก วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะมาถึง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับบริษัท พี อาร์ จี โอ ของอิตาลีได้มีความพยายามที่จะให้เมืองไทยของเราได้นำรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Aprilia เข้าสู่ตลาดเมืองไทย โดยผ่านทางบริษัท เวสปิอาริโอ จำกัด อย่างไรก็ตามครับ ทาง เวสปิอาริโอ ผู้จำหน่ายมอเตอร์ไซค์เวสป้าในเมืองไทยนั้น ได้พยายามจะชะลอการเปิดตัว Aprilia ออกไป โดยมองว่านะครับเป็นการลงทุนค่อนข้างสูง ผลตอบแทนที่ได้นั้นอาจจะคาดเดาได้ยากว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต และ Aprilia นั้นมีตัวขายที่ไม่มากนัก จึงได้พยายามที่จะชะลอการจำหน่าย Aprilia ในเมืองไทยออกไป แต่ว่าล่าสุดนั้นกระแสมอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ตวินเทจหรือสปอร์ตย้อนยุคกลับมาได้รับความนิยมอย่างมากมาย ดังนั้นการเปิดตัว Aprilia ในครั้งนี้ จึงมีการพ่วง Moto Guzzi เข้ามาอีกหนึ่งยี่ห้อ โดยคาดว่านะครับจะเป็นการเปิดโชว์รูมร่วมกัน เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจ รวมถึงเป็นการเพิ่มรายได้จากโมเดลที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะของ Moto Guzzi ซึ่งคาดว่าจะมีกระแสนิยมเกิดขึ้น จากแนวทางของมอเตอร์ไซค์สปอร์ตวินเทจนั่นเอง แต่ถ้าหากว่ามีการทำโชว์รูมแยกออกจากกัน ระหว่าง Aprilia กับ Moto Guzzi มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ทั้งสองยี่ห้อนั้น อาจจะม้วนเสื่อจากเมืองไทยไปได้ อย่างที่ไม่ควรจะเป็น ต้องมาดูฝีมือการบริหารงานของ เวสปิอาริโอ ผู้จำหน่ายเวสป้าในเมืองไทยนะครับว่าจะเอาอยู่หรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ พี อาร์ จี โอ ก็ไม่สามารถจำหน่ายในเมืองไทยได้ สุดท้ายต้องเลิกจำหน่ายไปอย่างน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าแบรนด์ พี อาร์ จี โอ นั้นคนไทยยังไม่คุ้นเคย แต่ถ้าเป็นเวสป้านั้นคนไทยก็จะเป็นอย่างดี สำหรับ Aprilia อาร์ เอส วี โฟร์ อาร์ เอฟ คันนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตเครื่องยนต์ วี สี่ สูบ หนึ่งพัน ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยหนึ่ง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาทีนะครับ ให้ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ถึง สามร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง นับเป็นโมเดลที่ได้มีการทำลายข้อสัญญาต่างๆ เกี่ยวกับการตกลงระหว่างแบรนด์ต่างๆในยุโรป ว่าจะไม่ทำมอเตอร์ไซค์ที่มีความเร็วเกินกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปดูตัวจริงกันครับว่า อาร์ เอส วี โฟร์ อาร์ เอฟ คันนี้จะสวยงามเพียงใด จะเร้าใจขนาดไหน และมีราคาเท่าไหร่ ไปดูกันได้ที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองธานีวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่จะมาถึงนี้ครับ และอีกหนึ่งยี่ห้อที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานครั้งนี้ก็คือ Moto Guzzi นี่คือมอเตอร์ไซค์วินเทจย้อนยุคที่มีอายุอานามยาวนานมากกว่า เก้าสิบห้า ปีแล้วในขณะนี้ ต้นกำเนิดเกิดขึ้นในปี ห หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยมีโลโก้เป็นนกอินทรีกลางปีกสีแดง ขณะนี้นะครับมีการกลับมารื้อฟื้นทำตลาดกันใหม่อย่างเรียกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งกับมอเตอร์ไซค์ custom bike สไตล์อิตาลี เครื่องยนต์ วี สอง สูบทะแยงด้านข้าง มีทั้งขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี แปดร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไปจนถึงเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี โดยทางบริษัทเวสปีอาริโอจำกัดได้มีการแจ้งกับสื่อมวลชนครับว่าในงานครั้งนี้จะมีการเปิดตัวทั้งหมด เก้า รุ่น สอง ยี่ห้อด้วยกัน จะเป็นรุ่นอะไรกันบ้างต้องมาดูกันครับ เพราะว่าคันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์สไตล์วินเทจที่มีชื่อว่า วี เจ็ด ทรี Special นะครับ แต่ว่าโมเดลที่เข้ามาสู่ตลาดเมืองไทยนั้นจะเป็น วี เจ็ด ทู รุ่น Stone และ Racer คันนี้ครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์สปอร์ตวินเทจที่ถือว่ามีความเร้าใจกับดีไซน์ในสไตล์ย้อนยุค เครื่องยนต์ V-Twin หรือว่า วี สอง สูบทะแยงด้านข้าง เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด สี่สิบหกจุดเก้า แรงม้าที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุด ห้าสิบเก้า นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียงแค่ สามพัน รอบต่อนาที เรื่องราวของ Moto Guzzi ใน Motor Expo ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามมาต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ